สวัสดีทักทายพี่น้องทุกหมองทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง พ้อกันช่วงนี้ก็ยังอยู่ในรถคือเก่าครับพี่น้องผม มื้อนี้หลังจากที่พาลูกสาวมาซื้อของ ซื้อของแล้วเดินทางกลับบ้านครับพี่น้องบ้านนี้เบิ่งบรรยากาศในเมืองครับผม นี่ครับ สัญลักษณ์เมืองร้อยเอ็ดอยู่สู่หม่องครับผม สัญลักษณ์เมืองร้อยเอ็ดก็คือโบสถ์ครับพี่น้องเนี่ย ตั้งอยู่ตามถนนครับพี่น้องผมนี่ถนนเส้น อ่า กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับผมร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับผมเส้นนี้ นะครับ มุ่งหน้าไปนี่ก็เข้าสู่ตลาดครับพี่น้องผมเข้าสู่ตลาดนะครับ นี่ครับ ไปไปครับพี่น้องบ้านนี้ หลังจากที่ซื้อของแล้วเดินทางกลับบ้านครับผมไม่ได้ซื้อของหลายครับวันนี้ ซื้อของให้ลูกสาวหน่อยๆครับผม เข้าตัวตลาดกันครับพี่น้องบ้านนี้เข้ามาที่ในตลาดกันครับผม เอ้ยเข้ามาในตลาดรถลายอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไปไปครับพี่น้องครับรถชมเมืองกันอีกรอบนึงครับผม นี่คือตลาดเมืองร้อยเอ็ดครับผมตลาดสะทองเป็นตลาดสดครับพี่น้อง ซึ่งตลาดนี้ก็ช่วงเช้าเพิ่นก็จะมี ผักมีแนวอยู่ในกินครับผมมาขายอยู่ทางด้านขวามือนะครับผม ตรงออกไปนี่ก็จะไปทะลุตรงที่บึงพระลานชัยนะครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้แดดดีครับพี่น้องผมเนี่ย อ้าวพี่น้องไอ้แดด เออ รถหลายครับพี่น้องผม พี่มันสิจอด เออ ไปไปครับพี่น้องเดินทางกันครับผมบัดนี้ เออแต่เป็นก็ค่อยค่ำแล้วครับพี่น้องผมบัดนี้บ่ายแก่ๆแล้ว นี่ครับมุ่งไปนี่ก็จะเป็น บึงพระลานชัยครับผม ออกไปนี้ก็จะเป็นบึงพระลานชัยนะครับพี่น้อง ออกมานี่ทะลุมานี่ก็หอโบสถ์นะครับผม ตั้ง โดดเด่นคือเก่าครับผมเบิงบึงพระลานชัยป๊าดโทพี่น้องเลยเป็นตาเย็นดีครับ ทางด้านในก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเลยครับผม ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องหลายอยู่ในหันนะครับผม เขามาแต่โดนตอนนี้ไม่ได้เขามาครับพี่น้องเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรแน่แล้วนะครับผม ไปมานี่ จะไปถนนรอบบึงครับพี่น้อง เป็นถนนรอบบึงครับผม ซึ่งยามมื้อแลงยามมื้อเช้านะครับ คนในเมืองมันก็จะมา ออกกำลังกายเด้ครับพี่น้องออกกำลังกายนะครับ อยู่ในบึงพระลานชัยครับพี่น้อง อยู่ตรง ขอบขอบบึงเนี่ยเพิ่นจะเป็นลู่วิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้างครับผม นะครับ อยู่ที่บึงพระลานชัยนะครับผม โอ้ยซื้อของบ่ครบตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไข่ไข่
มาพี่น้องเวียนรอบบึงยักบาทก่อน
ลืมซื้อไข่
ซื้อของไม่ครบโอ้ยรถคนมาเที่ยวครับพี่น้องเนี่ยอยู่หน้า
เยอะมาก
หน้าบึงพระลานชัยครับพี่น้องตรงนี้เป็นหน้าบึงนะครับผมทางด้านหน้าของบึงพระลานชัย
เขา เขาเอาเสื่อ เขาเอาเสื่อมานอนกัน
นะครับพอโธ รถหลายครับมื้อนี้ พอโธพี่น้องเอ้ย คนกับพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับผม
เขาเอาเสื่อมานอนกันนะ
มาเที่ยวหอโหวดเที่ยวบึงพระลานชัยครับผมไปไปพี่น้อง วนรอบบึงจักบาทก่อนลืมซื้อของครับพี่น้องลืมซื้อของเดี๋ยวไปซื้อของเพิ่มกัน ซื้อของเพิ่มจังหน่อยก่อนครับพี่น้องผม
วิ่งรถเรือ
ตรงนี้วัดบึงนะครับผมเป็นวัดบึงงามเลยครับพี่น้องวัดนี้ตรงนี้ประตูทางเข้าเพิ่น ประตูโค้งเปิดป๊าดโถงามครับพี่น้อง โอ้ทางขวามือนะครับพี่น้องเสียดาย วันนี้พาพี่น้องเบิ่งนะครับผมเพิ่นสร้างสะพานใหม่ หลายหม่องหลายบอนครับผมพัฒนาไปหลายครับผมอยู่ในบึงนี้ก็ได้ ฮะแล่นรอบบึงจักรอบครับพี่น้องเมื่อกี้ว่าจะออกไปแล้วนะครับผม ลืมซื้อของต้องวิ่งวนอีกรอบนึงครับผม โอ้อยู่รอบๆบึงรถกระจอดหลายครับพี่น้อง คนมาเที่ยว
เรา
คนมาเที่ยวเยอะเลยวันนี้นะครับผม คนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ รถจอดเต็มหมดครับพี่น้อง
เราจะวนไป
<laughs> วนมาจุดเก่าครับพี่น้องผม
เรา
มาที่จุดเก่าครับผมเราจะเข้าไปซื้อของแวะไปซื้อของ เอ่ออยู่ในตลาดจักหน่อยครับผมแป๊บเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง เดินทางกลับบ้านนะครับผมนี่ถ้าพี่น้องสังเกตก็จะเป็นที่เก่าเลยครับพี่น้องผมนี่เป็นจุดเดิมนะครับ อาบันเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวเข้าไปซื้อของจะข้าวกัน ไปไปครับพี่น้อง ถือว่าเป็นการชมเมืองนะครับมื้อนี้ ขับรถชมเมืองกันครับผม
เราฟรี
ขับรถชมเมืองมาในตลาดกันครับผม โอ้ ซอยแคบนะครับผม รถหลายเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักนะครับพี่น้อง ถนนออกจากพุ่นนะครับพี่น้องเป็นถนนสายตรง จากร้อยเอ็ดไปจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์นางรองโคราชไปพุ่นแล้วครับพี่น้องผม นี่เส้นนี้นะครับผมเป็นเส้นกลางเมืองนะครับ สายหลักนะครับผม ก็ รถมาติดหลายแต่พี่น้อง เดี๋ยว จอดซื้อของจะเข้ากันครับพี่น้องผมจอดซื้อของแป๊บหนึ่ง นะครับ เอาไปจอดในวัดนี่แหละ เอาไปจอดนะโอ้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 
อุ้ยชิ
บนบ่ล่ะพี่
ได้
เขาไปจอดในวัดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ว่างมื้อนี้ ทุกมือรถเต็มเลยครับพี่น้องอยู่ที่นี่
อันอันนี้ไม่เต็มเลยค่ะ
วันนี้รถว่างครับผม
มีแต่คน มีแต่คนไปต่อที่โล่ง
โอ้ยเบิ่งคนเกียรติอย่างนี้วิหาร วิหาร ชัยมงคล
อืมพุทธชัยมงคล
พุทธชัยมงคลครับผมมีอัน รูปเหมือน พระเกจิอาจารย์หลายๆเลยครับผมเดี๋ยวจอดซื้อของจะเข้ากันครับพี่น้องเดินทางต่อครับผม ไปครับพี่น้องซื้อของเสร็จเรียบร้อยบัดเดินทางต่อครับผม โอ้ยลืมของครับพี่น้องซื้อของบกครบ ไปไปบ้านนี้ เดินทางกลับบ้านกันครับผม จอดยืนในวัดครับพี่น้องแป๊บเดียวนะครับผม คำแล้วบ้านนี้ก็ได้ คำแล้วคำแล้วบ่ได้เฮ็ดงานดอกมื้อนี้ก็ได้ กว่าสิฮอดบ้านอีกคำพอดีครับผมหมดเวลาเฮ็ดงาน เออ โอ้ รถรถรถ รถนะครับผม ไปบ้านนี้เดินทางครับผมบ้านนี้ เออเสียเวลาพี่น้องเอ้ย จริงๆก็ใกล้จะฮอดบ้านนี่นี่ยังมาเสียเวลา ครับมาซื้อของอีกครับผม เข้าสู่เส้นทางกลับบ้านแล้วครับบ้านนี้ทางตรงครับผมเบิ่งบรรยากาศวันนี้ว้าว ค่ำแล้วยังแดดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย บ่ตกละมั้งฝนก็ได้สงสัยสิบ่ตกหรอกพี่น้องเอ้ย ไปหว่านปุ๋ยไว้เมื่อวานนี่ โอ้ยฝนบ่ตกมาให้พี่น้องเอ้ยยังไงบ่บานนี่ ปุ๋ยละลายให้บ่บูแต่ว่าดินเพิ่นซุ่มอยู่ดอกเพราะว่าฝนเพิ่นตกมาให้ ติดไฟแดงอีกแล้วไปครับพี่น้องเดินทางต่อบัดนี้ ติดไฟแดง ไฟเขียวแล้วก็ไปต่อครับพี่น้องผม โอ้ยรถหลายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ รถเยอะรถเยอะครับผม โอ้บรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องผมแดดค่ำแห้งค่ำแห้งแดดครับพี่น้อง ช่วงเช้านะครับผม ช่วงเช้าช่วงกลางเว้นก็ยังพ่อ อ่าครึ้มอยู่เด้ครับพี่น้องผมยังพ่อนี่อยู่ยังมีเมฆบังตะเวนอยู่ พ่อค่ำมาโอ้ยพี่น้องเถื่อแดดมื้อนี้ หนีจากอีกแล้วครับพี่น้องฝน ไปไปครับพี่น้องโอ้มาจุดนี้ก็โล่งแถวบ้านนี่ ช่วงมารถเต็มเบิดครับพี่น้องผม ช่วงมารถเต็มหมดเลยไฟแดงอีกแล้ว เออ ไปพี่น้องไปต่อบ้านนี้โอ้ไฟแดงหลายครับพี่น้องผม ไฟแดงหลายแห้ง อยู่ในตัวเมือง ตะเวนก็ค่ำแล้วครับผม โอ้ย ไปไปไปครับพี่น้อง กลับบ้านพักผ่อนครับบ้านนี้ค่ำแล้ว เทื่อก็เฮ็ดงานเฮ็ดการในหัวในสวนครับผมทำเพื่อไว้พอมีเวลาจังหน่อย เออเออโอ้โอ้ยรถเยอะได้แถวนี้ก็ได้ ทางเชื่อมกันนะครับผม เออ อ่ะ สาวเป็นยังไงของอีกแล้วครับพี่น้องแวะร้านสะดวกซื้อสักหน่อยครับผม ไปไปครับพี่น้อง ลูกสาวแวะซื้อของอยู่ร้านสะดวกซื้อจังหน่อยครับผม ก่อนกลับออกไปมายามใดก็บ่พลาดดอกพี่น้องเอ้ยยามใดก็ได้ แวะซื้อของจังหน่อยก่อน เอ่อ จอดร้านสะดวกซื้อหน่อยหนึ่งครับผม
เกิดลืมกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์อยู่นี่
อ่ะ ขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องให้ลูกสาวไปซื้อของจะข้าวกันครับผม เดี๋ยวจังพอกันไหมครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขสุขโขทนครับผม ขอทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม